7-9 มิถุนา399 เพชรรับฟรีสกินปืนถาวรกอซ่าครับอัตราการยิงบวก1ระยะบวก2แมกกาซีนลบ1ครับกอซ่าแท็กเกอร์รีโวทครับเป็นสกินปืนใหม่ล่าสุดนั่นเองครับอย่าลืมมาเติมเพชรสะสมกันนะครับเติมครบ399นะอัปเดตไฮไลท์ของเด็ดห้ามพลาดนะครับวันที่ 11-17 มิถุนายนครับแฟชั่น EVO กลับมาเยือนอีกครั้งหนึ่งครับเป็น Flaming Squad ครับแล้วก็เติมครบพบสกินใหม่นะผมเป็นเคียวแรมเพจ 4.0 นั่นเองครับจะเข้ามาในวันที่ 10 นะครับเดือนมิถุนาถึงวันที่ 12 มิถุนายนนะครับก็รอติดตามรับชมกันได้เลยนะครับแล้วก็ในวันพรุ่งนี้นะครับผมจะมีแฟชั่นใหม่กลับมา 2 แฟชั่นนะครับผมก็จะมีแฟชั่นนี้ครับเป็นแฟชั่นใหม่ล่าสุดนั่นเองครับผมนะเป็นของแรมเพจนะกลับมาขายใหม่นะผมหรือว่าทรงปัดเป๋นั่นเองนะเผื่อใครที่อยากจะได้ทรงผมปัดเป๋นั่นเองครับซึ่งก็จะกลับมาพร้อมกับอีกแฟชั่นชุดหนึ่งนะครับผมนะซึ่งเป็นแฟชั่นชุดใหม่เหมือนกันนะครับเป็นแฟชั่นของ Rampage นะครับซึ่งผมต้องบอกก่อนนะครับว่าแฟชั่น Rampage เนี่ยนะครับกลับมาเนี่ยนะฮะแค่ 2 ชุดเท่านั้นนะครับผมเพราะว่า Rampage นะครับผมมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 4 ชุด 4 แบบนะผมแล้วก็จะมีอยู่ 2 แบบนะครับผมที่จะมาในพวกกิจกรรมนะครับผมซึ่งจะเป็นกิจกรรมยังไงเนี่ยก็ต้องรอติดตามรับชมแล้วกันครับในวันนี้นะเพื่อนๆไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเข้ามาแล้วหรือยังนะครับหรืออาจจะมาตอน 10 โมงนะก็ต้องรอติดตามรับชมนะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับผมแฟชั่น Rampage นะครับมีอีก 2 ชุดนะครับผมก็คือชุดผู้หญิงและชุดผู้ชายนะผมที่อยู่ในสิทธิ์ขั้นสูงนะ2ชุดนั้นนะครับไม่มีทางกลับมาอีกแล้วนะครับเพราะว่าเป็นของ rare ในสิทธิ์ขั้นสูงไม่มีทางนำกลับมาขายเองนะและอัปเดตต่อมานะครับผมก็จะมาพูดถึงในส่วนของด้านตู้นะครับผมเป็นตู้สุ่ม Diamond Royale แล้วก็ Gold Royale นะครับเผื่อใครนะผมที่อยากจะได้ชุดนะครับผมเป็นแฟชั่น Diamond Royale หรือว่า Gold Royale นะสามารถมาสุ่มได้นะผมนะในตู้ Diamond Royale นะแล้วก็อัปเดตต่อมาครับผมก็จะเป็นตู้ Gold Royale นะครับเพื่อนๆซึ่งในส่วนของตู้ Gold Royale นะครับผมจะมีการปรับเปลี่ยนชุดนั่นเองครับก็จะมีการนำชุดนี้กลับมาให้เพื่อนได้สุ่มนั่นเองครับจัดให้ตามคำขอแฟชั่นใน Gold Royale ใน Bloom Slayer ครับก็จะอัปเดตเข้ามาเร็วๆนี้ครับในตู้ Gold Royale นะครับผมก็จะเป็นแฟชั่นชุดนี้นั่นเองครับซึ่งผมคิดว่าแฟชั่นชุดนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ามันไม่มาในตู้โกเนี่ยมันอาจจะมาในตู้ใดนะแต่ว่าในที่สุดก็มาในตู้โกสายฟรีเดี๋ยวรับได้ยกเซิร์ฟเวอร์เลยนะครับก็อย่าลืมไปสุ่มนะแล้วก็อัปเดตของใหม่ล่าสุดครับเพื่อนๆในธีมของ Rampage ครับซึ่งผมก็ต้องขอบอกไว้เลยนะครับว่าในเซตทั้งหมดนี้นะครับผมเป็นแฟชั่นหรือว่าเป็นสกินหรือว่าของทุกอย่างเกือบทั้งหมดนะครับผมในธีม Rampage ที่ผมจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะตรงนี้นะครับก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าใครที่ชื่นชอบนะครับหรือว่าติดตามนะครับหรือว่าเป็น FC ตัวยงนะครับของแฟชั่น Rampage 4.0 นะครับที่ติดตามมาตั้งแต่ Rampage 1.0 2.0 3.0 แล้วก็ 4.0 นะครับใครที่ติดตามมานะฮะผมบอกเลยว่าต้องเก็บไว้ในครอบครองหรือว่าของมันต้องมีนะครับเพื่อนๆนะใครที่อยากได้หรือว่าอยากจะจับจองเป็นเจ้าของแฟชั่นหรือว่าสกินต่างๆของ Rampage นะครับณตอนนี้ครับผมพูดเลยนะฮะว่ามาแล้วนะฮะเพื่อนๆซึ่งในส่วนของตัวแรกที่ผมรีวิวให้เพื่อนๆได้ดูอยู่นะครับก็จะเป็นในส่วนของทางด้านแฟชั่นชุดใหม่นั่นเองครับซึ่งแฟชั่นชุดใหม่พวกนี้นะครับผมก็เกี่ยวเนื่องกับ Rampage ทั้งหมดเลยนะครับผมแล้วก็ skin ที่จะเหลือตามมานะครับแล้วก็คิดว่าแฟชั่นทั้ง4ชุดเนี่ยนะครับไม่มีในสิทธิ์ขั้นสูงเลยนะครับทั้ง4ชุดนี้นะก็ปกติก่อนหน้านี้ใช่ไหม Rampage ก่อนหน้านี้นะครับผมจะมาพวกสิทธิ์ขั้นสูงอย่างเดียวใช่ไหม Rampage ธรรมดาก็เป็นแบบในสิทธิ์ขั้นสูงของผู้ชายหญิงใช่ไหมแล้วก็ Rampage 2.0 ก็เป็นของชายหญิงใช่ไหม แล้วก็คิดว่า Rampage 3.0 เนี่ยก็เป็นของชายหญิงเหมือนกันแล้วก็ 4.0 เนี่ยอาจจะมาแบบเป็นกิจกรรมที่จะต้องเสียเพชรในการซื้อเท่านั้นที่จะได้รับ4ชุดนี้นะครับอาจจะไม่มีในสิทธิ์ขั้นสูงนะแล้วก็ต่อไปก็จะรีวิวเป็น skin ปืนนะครับพวก skin ของใหม่ๆต่างๆของ Rampage นะครับก็รีวิวในคลิปนี้คลิปเดียวมัดรวมกันไปเลยนะครับตั้งแต่ต้นจนจบนะ ก็มีอะไรบ้างเนี่ยเพื่อนๆก็รอติดตามชมแล้วกันนะครับแล้วก็ stat มันจะเป็นยังไงก็ต้องรอติดตามนะครับ นี่เลยนะครับ stat มันก็ค่อนข้างสวยแล้วก็ค่อนข้างจะโกงอยู่นะ แล้วก็ skin แต่ละอันเนี่ย ทำออกมาได้สวยมากนะ มันให้อารมณ์เหมือนกับว่า เป็นแบบยังไงดีล่ะคนดูคือแบบผมก็บอกไม่ถูกอะเนาะมันเอาอ้างอิงตามสีของชุด Rampage อะเพื่อนๆเข้าใจไหมคืออ้างอิง Rampage มันจะมี4สี4ชุดใช่ไหมซึ่งของ skin ต่างๆเนี่ยก็ทำออกมาได้4สี4ชุดเหมือนกันนะครับให้มันเข้ากับธีม Rampage นะครับผมนะจะไม่ทำสีออกมาที่แตกต่างแปลกแยกออกไปนะครับก็คือมี4สีก็ทำมันทั้งหมด4สีเลยใน skin ใน item นะครับ เผื่อใครที่อยากรู้นะครับแล้วก็ skin ปืน EVO เหมือนกันนะฮะ EVO เนี่ย ปืนพวกนี้นะครับ อยู่ในเซตของ Rampage เหมือนกันนะครับโอ้โห นี่แบบ มันอยู่ใน Rampage อะนะครับคือบอกเลยว่าต้องเก็บนะเอาจริง นะฮะใครมีเพชรเหลือๆเนี่ยเก็บไว้ดีมากๆนะครับเพราะไม่รู้ว่าอนาคตเนี่ยจะกลับมาอีกหรือเปล่านะครับสำหรับ Rampage นะ ส่วน stat สถานะของปืนนะครับผมได้ทำรีวิวไปแล้วนะครับลองไปหาดูในช่องได้นะครับแต่คลิปนี้ก็เอาของทั้งหมดใน Rampage มารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับแล้วก็ ยังไม่รู้เหมือนกันว่ามีอันไหนแจกฟรีมีอันไหนเสียตังค์แล้วก็ได้นะครับหรือว่าอันไหนต้องใช้เพชรหรือว่าอันไหนต้องเสียตังค์นะครับ โหแต่ละอันเนี่ยสวยมากๆนะเพื่อนๆนะผมบอกเลยว่าห้ามพลาดนะครับผมนะคือแบบไอซ์วอลก็สวยอะ skin ก็สวย skin หมัด skin ปืนสวยมากๆนะผมนะคาตานะก็สวย แล้วก็มีทั้งของฟรีของเติมนะครับมีหมดนะครับแล้วก็มี emote หรือว่าท่าทางนะครับมีเยอะมากๆนะครับเผื่อใครที่อยากจะจับจองแล้วก็อยากจะครอบครองเซตทั้งหมดของ Rampage นะครับบอกเลยว่าห้ามพลาดนะฮะเก็บตังค์กันไว้ให้ดีๆนะครับเพราะว่าแต่ละอันเนี่ยค่อนข้างจะเท่พอสมควรเลยนะ มีทั้งท่าทางครับแล้วก็ท่าทางแบบพิเศษท่าทางแบบธรรมดานะครับซึ่งท่าทางแบบพิเศษเนี่ยคิดว่าน่าจะได้รับเฉพาะเราจะต้องมีชุดของ Legendary Rampage นะหรือว่าชุดในตำนานนะถึงจะได้รับท่าทางแบบพิเศษนะครับแล้วก็ท่าฟรีก็มีนะครับท่าเติมก็มีแต่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าท่าไหนเป็นท่าฟรีท่าไหนเป็นท่าเติมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากรู้จริงๆนะครับเราต้องรอติดตามตั้งแต่ ต้นจนจบเลยของอีเวนต์ Rampage นะครับซึ่ง Rampage เนี่ย น่าจะเข้ามากลางเดือนนะครับกลางเดือนมิถุนายนนะครับตามที่ไปหาข้อมูลมานะครับเห็นว่ามันเปิดตัวเป็นวันที่25มิถุนายนนะแต่ว่าของแล้วก็ skin ต่างๆเนี่ยนะครับจะถูกเพิ่มเข้ามาในตอนกลางเดือนนะครับ กลางเดือนของมิถุนายนนะครับแล้วก็ชุดในตำนานเนี่ยนะครับ ถ้าอ้างอิงตามเซิร์ฟนอกนะข้อมูลที่ผมไปหามาเขาบอกว่าวันที่25นะแล้วก็ไม่ชัวร์เหมือนกันว่าเป็นวันที่เท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าผมรู้วันไหนเนี่ยผมจะมาบอกใกล้ๆวันที่จะมาแล้วกันนะประมาณวันถึง2วันนะครับหรือไม่ก็3วัน4วันก่อนจะมานะครับก็จะมาบอกให้ในช่องแล้วกันเนาะสำหรับใครที่อยากรู้ก็กดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับโอ้โห skin รถอย่างสวยเลยเพื่อนๆแล้วก็ เหรียญตาครับผมโอ้โหมีเสียงเพลงด้วยนะผมเป็นแผ่นเสียงของ Rampage นะฮะ โคตรจะเท่เลยนะครับผมก็ดูนะใครที่อยากได้นะครับก็ เตรียมตังค์เก็บไว้นะครับสายฟรีก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ไม่รู้ว่ามีอะไรแจกให้สายฟรีบ้างนะครับส่วนสายเติมเนี่ยก็น่าจะรู้ๆกันอยู่นะอันไหนมันสวยอันไหนมันเวอร์อันไหนมันเท่นะครับผมนะก็น่าจะต้องเสียเพชรนะครับ <laughs> ส่วนอันไหนที่แบบไม่ค่อยสวยอะไรเงี้ยก็ต้องรอดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะประมาณนี้แหละนะครับสำหรับเซตของ Rampage ทั้งหมดเลยนะครับ ก็มีตั้งแต่แฟชั่นนะครับ skin ท่าทางครับผมแล้วก็พวกของรายละเอียดยิบย่อยก็จะเป็นพวก รูปโปรไฟล์รูปพื้นหลังอะไรเงี้ยแล้วก็ skin รถนะครับแล้วก็จะมีเป็นแผ่นเพลงอะไรเงี้ยก็อัปเดตให้ดูทั้งหมดเลยก็มีประมาณนี้แหละนะครับเพื่อนๆนะเอาไว้เรามาเจอกันใหม่ทีในคลิปหน้าแล้วกันครับสำหรับอัปเดตของใหม่ๆต่างๆของเกม Garena Free Fire นะครับผมนะซึ่งในเซต ของ Rampage ก็มีเพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอัปเดตอะไรก็ต้องรอติดตามรับชมครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับอย่าลืมนะเพื่อนฝาก follow ฝากไปติดตามทุกๆช่องทางทุกๆโซเชียลของ KTC Gamer ไม่จุดด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube KTC Gamer ไม่จุดครับ YouTube เนี่ยก็เป็นช่องที่เพื่อนๆได้ดูอยู่ตอนนี้แหละแล้วก็ช่องทาง TikTok นะฮะก็ KTC Gamer ไม่จุดเหมือนกันแล้วก็ Facebook Fanpage KTC Gamer ไม่จุดครับแล้วเจอกันใหม่ดีคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ